วัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Kaiden_obake เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เชิญรับฟังได้เลยครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงตำนาน Chupacabra สถานที่ที่พบคือเปอร์โตริโก เม็กซิโก แถบตะวันตกเฉียงใต้ของอเมริกา Chupacabra เป็นสัตว์ที่ดูดเลือดแพะเป็นอาหาร มีผู้คนพบเห็นครั้งแรกในเปอร์โตริโก และยังมีผู้คนค้นพบมันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ลักษณะคล้ายสุนัขสูง 4-5 ฟุต ดวงตาสีแดงก่ำ ทั้งนี้สัตว์ที่มันฆ่าเพื่อดูดเลือดเป็นอาหารยังรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านอีกด้วย ทั้งหมา แมว ไก่ กระต่าย มีรายงานว่าเมืองคาโนวานาสในเปอร์โตริโกมีฟาร์มสัตว์เลี้ยงมากกว่า 150 แห่งที่ถูก Chupacabra โจมตี อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดเกี่ยวกับการพบเห็นเป็นชิ้นเป็นอัน มีแต่เพียงพยานบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และซากสัตว์ที่ถูกดูดเลือดแห้งทิ้งเอาไว้ และทุกคนล่ะครับ เชื่อไหมว่า Chupacabra มีอยู่จริง ก็สำหรับวันนี้นะครับ ตำนาน Chupacabra ก็ได้จบลงไปแล้ว ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ใน EP หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ